ไปพี่น้องกลับ กับฝั่งโซปอไทยเฮาซ้ำฝั่งประเทศไทยเฮาพี่น้อง เออเลือกกับพี่น้อง ไปยังว่าพาไป จวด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  โอ้ พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็สู่กระต้นงานพี่น้องผิว แดงโหนหุ่นเลย แล้วบ่นั่งห่มจักเทื่อได้พี่น้องน้ำส่วนมากแล้วสินั่งอยู่น้ำ น้ำแดดเนาะ จิบเพียแล้วก็ลอยน้ำครับผม เอาพี่น้องคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เขาเนาะครับผมเนาะ ขอบคุณได้หลายที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงครับผม สวัสดีครับ พ่อใหญ่ฝรั่งเป็นสาน้ำเรือครับ เรือหัวเนาะเรือหัวนี่พี่น้อง เพิ่นเป็นผู้สา พ่อคำเพชรเป็นผู้ถ่ายคลิป เออ อ๋อดูพ่อใหญ่ลุย อ่าเพิ่นหยอกเมียเพิ่นนำพี่น้อง จะหักได้เพิ่นนะ มักม่วนมักลอยน้ำ ใหญ่ฝรั่ง วันนี้ก็มาพี่น้องพ่อคำเพชรกับผ้าเลาะเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆครับผมวันนี้เนาะ อ๋อพ่อใหญ่ฝรั่ง คนนี้คุณสาน้ำอ่าอ่าสาน้ำเรือเรือหัวเรือแตกเรือพ่อใหญ่หัว อ่านะ
บ่ทันมาติประสาท บ่
Where are the coconuts? Are?
ฟิล์ม อู้
โอเค เอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยบัดนี้เอา ขึ้นเรือพี่น้องฮอดแพแล้ว
บุย
เป็นยกลังเบียร์
ไปไปที่นี่เร็ว
Thank you, thank you.
เออ thank you เอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยจับเรือให้โย เอ๊บอ่ะ ผู้โดยสารสี่ห้าคนนี่นะ อ่าโอเค
เสีย
พี่พี่พี่ในแตกใหญ่ละแม่พุ่นน่ะ
จักไผไปครับเรือของกูอยู่สามมื้อ้
โอ
ก็ไปโซหนีแตกเว้ย
คัก คักหลายบาท
โอ้ยโซหนีถาม
โอ้ยนายเลยไฟเราเอาไปครับคือใส่เครื่องแห้งๆแท้
เครื่องแรงเนาะ
อ่าเอาเอาพี่น้องไป ไปพี่น้อง เบิ่งป้าพ่อใหญ่แหล่เบิ่งป้าพ่อใหญ่แหล่
ว่าบ่ให้ลง
ใช่ละพ่อใหญ่แหล่
เจ้าเฮ็ดยังอยู่แต่
โอ้บ่ได้เว้ยเนาะ พ่อใหญ่แหล่บ่มานเว้ยมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่น
เบิ้ลมันตกน้ำเด้ใส่ละบักเบิ้ล
โอ้ลองเดียวก็พอดอกข่อยซ้ำ
ใครไหลบ่เป็นก็ถือ
โอ้พี่น้องเอ้ย ฮะ
ไหลบ่เป็นก็ถือครับ
อืมมองข่อยว่าบ่ได้ไล่ไล่มือแล้วมาสร้างบนหนูกัดเสือกขาดเบิด
เอ้ยไปเอาไว้ซ้าย
เอาไว้ในเรือละ
โอ้หนูนี่สำคัญเนาะ
หนูจะได้จังเข้ามาจังวะ
หนูแนวนี้มันอยากเอาแน่อยู่เด้อเขาบ่แม่นหนูปากแหก
อืมกัดข่าวกัดข่าวมันพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาปากแม่ใหญ่ๆเนาะ นี่แต่แม่ใหญ่ๆเพิ่นยังได้ได้ จากหลายแล้วพี่น้องเอ้ยย้อนล้านได้ลูกพี่
มันว่าแขน
พอย้อนซองสิเป็นไดเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
เอ้ยยังเนาะบ่ลื่นกันหลายไม่ได้ดอก
ใกล้เคียง
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาปลาปลาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยผู้ผู้ โอ้ได้สิฮอดลองพอกับเพชรเด้มันนานฮอดแต่ได้เกี่ยวนี่ฮะ
จานเลียนได้อยู่ประมาณ จานเลียนได้อยู่ประมาณสี่สิบกิโลลอง เจ้า
โคตรเนาะ เธอว่าอยู่เธอว่าได้ประมาณ สามสี่สิบ โล สิฮอดคิวแล้วบ่เฮ้ยทศพร โอ้ยเฮาอยากไหลได้เดียวนี่หั่นน่ะ
โตโตมึงหามึงหา
โคตรเลย
ถ้ารัดนี่เรื่องเรื่องเป็น เขาบอกกินปูกินปลาดอกข้าวบ่
โอ้ยไปไหลทั้งฝั่งสปป.ลาวไปยังเนาะ
เป็นหยัง
บ่ได้ติ
โอ้สปปลาวกันหนักคือกัน
แน่นที่สนานคิวแน่นเลย
คิวแน่นหลาย
อืม คิวแน่นคิวแน่น
คิวแน่นขนาดทั้ง
โอ้ยแต่แม่ใหญ่ๆไปปาก ถึกมอง พี่น้องเอ้ยปลาขึ้นหลายครับนี่ครับ ปลาขึ้นหลาย
ใส่อีออกก่อนเว้ย
ปลาสะอี เอาเป็นเงินค่ะ
ภาษีออกก่อนโอ้ภาษี พี่น้อง
ได้จักโตพ่อใหญ่ปลาสะอี สองบ่เออ
สอง โอ้ป้านี่มันเลี้ยวสวมมันว่าเกือบบ่รอดมาหาคนมาหาคนเพิ่นยังเอา
ปลาเครื่องบ่สวมมันเนาะ
เนาะ
อืม
นี่นี่ลูกแหปลาอีนี่เอาออกนี่
โอ้เป็น
แม่
อืม
ครับถ้าปลาปากว่าเปลี่ยน
โอ้โห ภาษีแมนหมกใหญ่เลย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาหลายปลาหลาย
ครับ
ท่านั้นแห่งคักติ
เอ้ย เพิ่นบ่มีอุปสรรคขวางหน้าเนาะ
โหดเนาะ โอ้ยยอมแล้วล่ะละ คอยเอามาไล่บ่เนี่ยหนูเพิ่นกัดข่าวมองขาดบ่ล่ะ
เอาไปไว้ในซ้าย
ในเรือนี่แหละแต่ว่าหางเรือเพิ่นมาจูตะฟัง โอ้พ่อใหญ่พาโลงเอหลีเลย ผุนในกระสังเพิ่นพี่น้อง
อืม
เฮ้ยไปเบิ่งกระสังก่อนเนาะ
เพิ่นก็ซัก
เฮ้ย
การผ่ากันยังไปนำได้เพิ่น โอ้คำเพชรเพิ่น้
โอ พ่อใหญ่พันโลงเฮาเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย เอเล่นี่คือปลาเด้อครับเด้อบ่แม่นแนวอื่นเด้อพ่อใหญ่เพิ่นได้ปลาหลาย
แนวอื่นก็มี
เพิ่นได้ปลาหลายพอก็เป็ดเจิญว่าเอเล่เอเล่เนาะ
แนวอื่นก็เอเล่
อืม ดูนะอู้ปลาสีปลาหนุกเขามีเบิด ลองเดียวนี่ตัวนี่
โอ้ยได้หลายอีหลี
ลองเดียวลองเดียว ผมก็สิไล่ลองเดียวเลยก็เศร้าดอกเบิ่งล่ะ คำเลยเด้ก่อมัน <laughs> ท่านว่าโอ้
เอ้าก็ยังว่า
อ่ะไอ้ลองเดียวนี่ได้ว่าท่านได้คิวอยู่นี่ หมอเรียนท่านออก ฮะลองเดียวนี่ล่ะ
กินก็กินด้วยพาโลงยังบ่
พี่น้อง โอ้
กินโลดกินโลด
พอเพิ่นมาถ่ายโรงเรียนพี่น้องโอ้ยกนิ้วใส่ละอันอันอันนั้น ครับ เฮ้ยมาหลาย โอ้เขามาแห่งมานอนพระโลงเนาะ
อืม
พอมาขี่เรือน้ำเพิ่น
มันบ่รอบกอก็ได้พุ่นขึ้นเรือให้ก็มาหลบ
มาโหลดเนาะโอ้ย โผดโผดโผดครับ ป้าหน่อยพี่น้องป้ามองสามเส้น อันยายผู้สาวเพิ่นมาใส่ขี่น้ำใส่ขี่น้ำยายผู้สาว เอออุ้ยโผดโผดโผดเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดสมเด้อยายเด้อ เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดสมเฮ็ดสมปลา อ่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขนาดพี่น้องเจ้าเฮ็ดสมอยู่บ่นี่ยาย
เอิ้นใส่อยู่
เฮ็ดเฮ็ดเนาะ พี่น้องปลาขึ้นหลายครับมื้อนี้ปลาขึ้นหลาย
แต่ว่าหัน บ่เพชร
ครับผม
ไปหันว่าตัวเอิ้นใส่ไปดูไปดูปลาบักหลายนึงตัว
โอ้เขาอยู่โรงเรียนพี่เขาเขามาโรงเรียนแต่เช้า
แล้วเด็กน้อยบ่อยู่หั่น
มันเออให้หน่อยแล้วอยู่เฮือน
แนมเบิ่งว่าโอ้โหไปทางไหนที่
โอ้ย ฮะโอ้ยยังได้ลองเดียวเขาก็เอาแล้วล่ะมื้อนี้
เราได้ไปอีกกรรมไปตู้ไปยังเราก็ได้เบิดอะค่ะ
ปลานกเขา
ปลานกเขาก็ได้ครบปลา
แน่พ่อมักตนคือได้ตกอยู่นี่มองหน่อยบ่อ๋อมองหน่อยตกใส่กระไดที่สั่น
ลงหน่อยตกใส่ก็ได้
ปล่อยไปลัดคิวเขายังเรียนบ่ เฮ้ยมึงได้ไล่กูไปก่อนมึงได้สหาย
สิเป็นหยังเพิ่นได้สี่ห้าหกสิบกิโล <laughs> เดี๋ยวสองร้อย
เออ
ได้พ่อใหญ่ค่ะได้สิบโล
โอ้ย
ภาษาเซียวเด้อนี่เตี้ย
เออ
ผมบ่แม่นเซียวนี่บ่ให้ได้สองร้อยนี่เตี้ย
อาลูกอาบักบ้านยาย
อ่า อ่ะ
ปานดาวสภาพ
เออ
ล้างมือก่อน
ไอ้แหละก็มาในจะลองละเจ้าลูกพี่
สามลอง
สามลองสามลองลองละเศร้าโล
โอ้ลองแรกกับลองสองมันเห็น
เอามาเอาเด้อที่บ้านให้
อืม
ก็มีลองได้ลองบ่
อย่าว่า เมื่อคืนนี้จะมานอนที่
สามลองยังซ่ายังบ่ได้พ่อโตก็
พวกได้มันอยู่ในกระชังนี่มันกับว่าท่านมี